ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟัง อีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะ รอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในช่วงนี้อาตมาก็อยากจะให้ญาติโยม ได้ฟังธรรมะเป็น เรื่องเรื่องไปนะโดยปกติญาติโยมที่ติดตามรับฟัง รายการนี้นะก็คงจะคุ้นเคยกับ ธรรมะจากพระไตรปิฎกกันพอสมควรแล้วนะ โดยอาตมาก็ได้หยิบยกธรรมะในเรื่องต่างๆหลายๆเรื่องจากเล่มนั้นบ้างเล่มนี้บ้างทยอย นำมาอ่านออกอากาศให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกัน แต่ในช่วงนี้อาตมาจะให้ญาติโยมได้ฟัง ธรรมะเป็นเรื่องๆไปเลยนะอาจจะฟัง ไปหลายวันนะหรือว่าเป็นเดือนเลยสำหรับ เรื่องหนึ่งที่ เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อาตมาได้นำมารวบรวมไว้นะเพื่อที่จะบรรยาย เป็นเรื่องๆไปว่า อย่างเช่นเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ว่าอย่างไรบ้างอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหน อาตมาก็จะไปค้นคว้าแล้วก็ นำมาบรรยายให้ต่อเนื่องกันไปนะ โดยเฉพาะช่วงนี้ อาตมาอยากให้โยมได้ฟัง เรื่องของทานนะ ว่า ทานนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรง แสดงไว้ในลักษณะอย่างไรบ้างนะ ซึ่งอาตมาก็ได้รวบรวมมาจากหลายๆเล่มพอสมควรนะ ที่รวบรวมมานี้ก็คงจะ ไม่หมดทุกๆที่นะเพราะว่า เรื่องทานที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้เนี่ยมีมากมายหลายที่หลายแห่ง ถ้าจะนำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังทั้งหมดทุกๆสูตรเลยเกี่ยวกับเรื่องทานนี้ก็คงจะใช้เวลานานมาก แต่อาตมาจะคัดเลือกเอา สูตรบางสูตร ที่ญาติโยมฟังแล้ว ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทานแล้วก็ไม่ยาวนักนะไม่ยาวนัก วันนี้ญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดูได้เลยนะว่าเรื่องทานที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงเอาไว้เนี่ย ที่อาตมาเลือกมาเนี่ยอยู่ใน นะพระไตรปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เล่มหนึ่งภาคหนึ่งนะ อยู่ในสาธุสูตรโยม นะว่าด้วย อานิสงส์การให้ทานนะว่าการให้ทานจะมีอานิสงส์อย่างไร พระองค์ทรงแสดงไว้อย่างไรเนี่ยก็ขอให้ญาติโยม ได้ติดตามรับฟังนะ ข้อความเริ่มในพระสูตรสูตรนี้นะก็เริ่ม ว่าครั้งนั้นแลเมื่อ ปฐมยามล่วงไปแล้ว พวกเทวดาสตุลปกายิกามากด้วยกันนะพวกเทวดาสตุลปกายิกาเนี่ยก็หมายความว่า เทวดาที่ ชอบเล่นสนุกสนานเพลิดเพลินนะ คล้ายๆกับมนุษย์เรานะชอบเที่ยวไปที่นั่นที่นี่ที่ไหน ดีสนุกสนาน ก็จะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะเทวดาพวกนี้ก็เหมือนกันเป็นพวกเทวดาที่ ชอบสนุกเกี่ยวกับการเล่นเล่นเล่น อยู่ในโลกสวรรค์ของเขาอะนะ พวกเทวดาสตุลปกายิกามากด้วยกันมีวรรณะงาม ยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจึงได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เทวดาองค์หนึ่งครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้เปล่งอุทานนี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แล เพราะความตระหนี่และความประมาทอย่างนี้บุคคลจึงให้ทานไม่ได้ อันบุคคลผู้หวังบุญรู้แจ้งอยู่พึงให้ทานได้ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ เทวดามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะโดยปกติแล้ว เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ถึงตี 2ทุกวันนะ พระพุทธองค์ก็จะทรงแสดงธรรมะกับเทวดา หรือไม่ก็ตอบปัญหาที่เทวดามาถามโยมนะเป็นพุทธกิจเป็นกิจวัตรของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะ ช่วง ที่ว่าปฐมยามล่วงไปแล้วเนี่ยก็คือ 4 ทุ่มผ่านไปนะ ช่วง 4 ทุ่มผ่านไปแล้ว ก็คือว่าหลัง 4 ทุ่ม ไปจนถึง ตี 2โยม วันนี้ก็เช่นเดียวกันพวกเทวดาเหล่านี้ ก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็มาเปล่งอุทานเปล่งอุทานในที่นี้ก็คือกล่าวคาถา นะกล่าวคาถาให้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับ ทีนี้เทวดาองค์ที่หนึ่งก็มากล่าวอย่างนี้โยมกล่าวเรื่อง อานิสงส์ของการให้ทานนี่แหละนะว่าการให้ทานนั้น ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้นะประโยชน์ก็คืออานิสงส์ผลบุญที่จะได้รับนั่นเองนะ ถ้าจะอุปมาคือเหมือนกับการหว่านข้าวนะการหว่านข้าวไปนี่อานิสงส์ที่จะได้รับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือ ข้าวนั้นก็ออกต้นออกรวงเป็นเมล็ด ให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวอันนั้นก็เป็นผลของการหว่านข้าว การให้ทานนี้ก็ฉันนั้นโยม เทวดาเขาบอกว่าการให้ทานนั้นยังประโยชน์ให้สำเร็จ คนที่ตระหนี่แล้วก็ประมาท ให้ทานไม่ได้ตรงนี้นะคนตระหนี่ก็คือหวงข้าวหวงของโยมกลัวมันจะหมดอะไรอย่างนี้ ประมาทก็คือว่ามัวเมาในชีวิตมัวเมาในความไม่มีโรคมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือว่า มัวเมาหลงไหลในกามคุณห้ามัวแต่แสวงหา เรียกว่าแสวงหาเงินเพื่อที่จะมาซื้อกามคุณห้ามาบำรุงบำเรอตาหูจมูกลิ้นกายนะ จนลืมธรรมะลืมการให้ทานอย่างเนี้ย เทวดาจึงบอกว่า คนตระหนี่ ได้ประมาทเนี่ย ให้ทานไม่ได้ อันบุคคลผู้หวังบุญรู้แจ้งอยู่พึงให้ทานได้นะผู้ที่หวังบุญ ก็คือหวังความสุขนั่นเองเพราะว่าบุญ เป็นเหตุให้เกิดความสุขนะ รู้แจ้งคือด้วยปัญญานะรู้แจ้งด้วยปัญญา จึงจะให้ทานได้เห็นอานิสงส์ของทานจึงจะให้ทานได้ อันนี้เทวดาองค์ที่หนึ่ง ก็ได้ เปล่งอุทานคือกล่าว คาถาอย่างนี้ทีนี้ในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้เปล่งอุทานนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แล อันหนึ่งแม้เมื่อของมีน้อย อันหนึ่งแม้เมื่อของมีอยู่น้อยทานก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ บุคคลพวกหนึ่งเมื่อของมีน้อยย่อมแบ่งให้ได้บุคคลพวกหนึ่ง แม้มีของมากก็ แบ่งให้ไม่ได้ ทักษิณาที่ให้แต่ของน้อยก็นับเสมอด้วยพัน อันนี้เทวดาองค์ที่สองก็กล่าวคล้ายๆกันนะว่าทานยังประโยชน์ให้สำเร็จ ทีนี้ ก็ชมเชยคนบางพวกนะเช่นคนยากจนขอทานหรือว่าบุคคลที่มีศรัทธา แต่มีโภคทรัพย์น้อยเขาก็ยังแบ่งให้ได้เพราะว่าเขาเห็นอานิสงส์ของการให้ทานแต่บุคคลบางคนเนี่ยแม้จะร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมากก็ให้ทานไม่ได้นี่เพราะไม่เห็นประโยชน์ของการให้ทาน ทักษิณา ที่ให้แต่ของน้อยเนี่ยก็นับเสมอด้วยพันในที่นี้ก็หมายความว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานนั้น หนึ่งครั้งอิ่มหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้ อานิสงส์100เท่านะ100เท่าคืออายุวรรณะสุขภระเนี่ยอย่างละ100อย่างละ100แล้วก็100ชาติด้วยโยมอันนี้ท่านขยายไว้ใน พระไตรปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปนาถนะ มัชฌิมนิกายอุปริปนาถ ภาค2โยมอยู่ในทักษิณาวิภังคสูตร ว่าด้วยการแสดง พระองค์ทรงแสดง ปาติกบุคลิกทาน14แล้วก็ สังฆทานอีก7อย่างนะ เดี๋ยวญาติโยมค่อยฟังรายละเอียดในสูตรนั้นนะอาตมาก็ได้เตรียมไว้อยู่ในสูตรนั้นตรงนี้ เทวดาเพียงแต่เทวดาต้องการให้รู้ว่าทักษิณาที่ให้แต่ของน้อยเนี่ยก็นับเสมอด้วยพันในที่นี้ก็หมายความว่าการให้ทานกับปุถุชนผู้ทุศีลนะ แม้ให้น้อยนะให้ทานแก่ปุถุชนผู้ทุศีลเนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์ถึง 1,000 เท่าโยม 1,000 เท่า ทีนี้ในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้เปล่งอุทานนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แล แม้เมื่อของมีอยู่น้อยทานก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ อนึ่งทานที่ให้แม้ด้วยศรัทธา ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าทานและการรบเสมอกัน พวกวีรบุรุษแม้มีน้อยย่อมชนะคนขลาดที่มีมากได้ ถ้าบุคคลเชื่ออยู่ย่อมให้สิ่งของแม้น้อยได้เพราะฉะนั้นแล ทายกนั้นย่อมเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้า อันนี้องค์ที่3ก็มาพรรณนาคุณของการให้ทานโยม นะแม้ให้ของน้อยก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จนะ ท่านบอกว่านักปราชญ์ก็คือผู้รู้ทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ย ได้กล่าวไว้ว่าทานและการรบเสมอกันนะ คำว่าทานและการรบเสมอกันนี้อรรถกถาท่านขยายว่า บุคคล ที่ออกรบหวังความชนะศัตรูเนี่ยจะต้องไม่เสียดายชีวิตนะ ถ้าเสียดายชีวิตกลัวตาย อยากจะชนะศัตรูด้วยเสียดายชีวิตด้วยเขาก็ออกรบไม่ได้นะเพราะเขาเสียดายชีวิตไม่อยากให้ชีวิต ล้มตายไปแต่ใจก็อยากจะเอาชนะศัตรู คล้ายๆกับว่า จะเอาทั้งสองอย่างอะโยมนะ ที่จริงมันต้องได้อย่างเสียอย่างนะคือพร้อมที่จะ ตายไปในสนามรบพร้อมที่จะชนะศัตรูด้วย นะชั้นใดก็ดีโยมบุคคลที่ให้ทานเนี่ยอยากจะได้บุญอยากจะได้บุญแต่ไม่กล้าบริจาค ข้าวของนะ ไม่กล้าบริจาคข้าวของแต่อยากจะได้บุญ มันก็ได้บุญไม่ได้มันก็ให้ทานไม่ได้ใช่ไหมโยม บุคคลที่ปรารถนาบุญก็ย่อมกล้าที่จะบริจาคทรัพย์ของตัวเองให้กับผู้อื่นเนี่ย การบริจาคทรัพย์ของตัวเองให้กับผู้อื่นคล้ายๆกับว่ายอมเสียสละชีวิตในสนามรบนั่นเอง นะดังนั้นท่านจึง ได้กล่าวอุปมาว่า การให้ทานและการรบเสมอกันนะเสมอกัน ที่ท่านอธิบายอย่างนี้นะ ว่าเราอยากจะให้ทาน ด้วยและไม่อยากจะเสียทรัพย์ด้วยมันก็ให้ทานไม่ได้ดังนั้นต้องเสียทรัพย์ไป เพื่อแลกกับทานนะเหมือนกับ สละชีวิตไปเพื่อแลกกับการเอาชนะศัตรูในสงคราม พวกวีรบุรุษแม้มีน้อยย่อมชนะคนขลาดที่มีมากได้อันนี้ก็เข้าใจง่ายแล้วนะโยมเนาะ คนเก่งโยมมีน้อยคนขลาดมีเยอะคนเก่งก็ชนะคนขลาด ถ้าบุคคลเชื่ออยู่ย่อมให้สิ่งของแม้น้อยได้คือเชื่อในนี้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องอานิสงส์ของการให้ทานนะ เพราะฉะนั้นแลทายกนั้นย่อมเป็นผู้มีความสุขในโลกหน้า ทายกก็คือผู้ให้โยมผู้บริจาคทาน ก็ย่อมได้รับความสุข ด้วยผลของ ทานที่ตัวเองให้ไปในโลกหน้าตรงนี้ท่านกล่าวในโลกหน้านะ แต่ว่าทานนั้นจะยังประโยชน์ให้สำเร็จทั้งโลกนี้โลกหน้าและก็โลกต่อๆไปอยู่ ในลำดับนั้นแล เทวดาอื่นอีกได้เปล่งอุทานนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แล แม้เมื่อของมีอยู่น้อยการให้ทานได้เป็นการดี เห็นไหมโยมอานิสงส์การให้ทานที่ เทวดาเข้ามากล่าวเนี่ย นะแม้ของมีน้อยก็ควรให้นะเพราะว่า ทานที่ให้ไปนั้นแม้แต่น้อยก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้นะ อันหนึ่งทานที่ให้แม้ด้วยศรัทธาก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ อันหนึ่งทานที่ให้แก่บุคคลผู้มีธรรมอันได้แล้วยิ่งเป็นการดี ผู้มีธรรมในนี้คือผู้มีศีลมีธรรม ผู้ที่มีศีลมากก็ได้รับอานิสงส์มาก ผู้บรรลุ ธรรมะตรัสรู้อริยสัจสี่มีพระโสดาบันเป็นต้นก็มีอานิสงส์มาก ดังนั้นการเลือกให้แก่ผู้ที่มีธรรมะ ผู้มีคุณธรรมนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสรรเสริญนะว่าการทานที่เลือกให้นั้น วิจัยทานังเทติเนี่ย พระพุทธเจ้าทั้งหลายสรรเสริญการเลือกให้คือเลือกปฏิคาหก ทานที่ให้แก่บุคคลผู้มีธรรมอันได้แล้วยิ่ง เป็นการดีบุคคลใดเกิดมา ย่อมให้ทานแก่ผู้มีธรรมอันได้แล้ว ผู้มีธรรมอันบรรลุแล้วด้วยความหมั่นและความเพียรบุคคลนั้นล่วงพ้นนรกแห่งยมราช เข้าถึง สถานอันเป็นทิพย์ อานิสงส์การให้ทานแก่พระอริยบุคคลโยมนะทายกผู้ให้นั้นก็ล่วงพ้นจากนรก แล้วก็ เกิดในสถานอันเป็นทิพย์ก็คือสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งนั่นเองอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของ การให้ทานที่เทวดาองค์นี้ได้มาชมเชยต่อหน้าพระพุทธเจ้านะ ในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้เปล่งอุทานนี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แล แม้เมื่อทานมีอยู่น้อย การให้ทานได้เป็นการดี ทานที่ให้แม้ด้วยศรัทธาก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ ทานที่ให้แก่บุคคลผู้มีธรรมอันได้แล้วยิ่ง ยิ่งเป็นการดี อันหนึ่งทานที่บุคคลเลือกให้ยิ่งเป็นการดี ทานที่เลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญแล้วนี่เห็นไหมโยมวิจัยยะทานังเทติ เลือกในที่นี้ท่านบอกว่าเลือกปฏิคาหกคือผู้รับเป็นผู้มีศีลผู้มีธรรม นะ บุคคลทั้งหลายผู้ควรแก่ทักษิณาคือผู้รับปฏิคาหกนะ ย่อมมีอยู่ในโลกคือหมู่สัตว์นี้ คือบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของทายกผู้ให้นี่มีอยู่ในโลกนี้ นะย่อมมีอยู่ในโลกคือหมู่สัตว์นี้ ทานขอไป ทานทั้งหลายอันบุคคลให้แล้วในบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นย่อมมีผลมาก เหมือนพืชทั้งหลายที่บุคคลหว่านแล้วในนาดีอันนี้ เทวดาองค์นี้ มาสรรเสริญนะเนื้อนาบุญที่ดีคือผู้รับ อันนี้แก่ปฏิคหกเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมะมีคุณธรรม นะ การให้ทานของทายกนั้นจึงจะมีผลมากเหมือนกับชาวนาที่ หว่านข้าวในนาดีโยมนะเมื่อได้นาดีแล้วผลิตผลก็บริบูรณ์นะได้รับผลมากนะผลิตผลมากเพราะว่านาดีใช่ไหมต่างจากนาไม่ดีโยม นาไม่ดีแม้ข้าวพันธุ์ดีแต่นาไม่ดีผลิตผลก็ได้ไม่มากเพราะว่าเนื้อนาไม่ดีฉันใดก็ดีนะการให้ทานแก่บุคคลผู้ทุศีลไม่มีศีลไม่มีคุณธรรมเนี่ยก็เหมือนกับนาไม่ดี ทำนากับนาที่ไม่ดีอานิสงส์ก็น้อย ผลิตผลก็น้อย เหมือนกับให้ทานแก่บุคคลผู้ไม่มีศีลผู้ไม่มีธรรมนะมากไปด้วยความโลภความโกรธความหลงความอิจฉา ความพยาบาทอย่างนี้นะ อานิสงส์ก็น้อย ดังนั้นท่านจึงสรรเสริญการเลือกให้นะ เลือกผู้รับที่มีธรรมะ มีคุณธรรมโยม นะเหมือนโยมบางคนอาจจะบอกว่า ให้ทานน่ะให้ที่ไหนก็เป็นบุญทางนั้นแหละพูดอย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันนะ แต่ว่าบุญจะมากหรือน้อยนั้นก็ต้องเอาผู้รับ มาวัดด้วยนะถ้าผู้รับไม่ค่อยมีคุณธรรมมากในความโลภโกรธหลงเป็นคนทุศีลอานิสงส์ก็น้อย แต่ถ้าผู้รับมีศีลมีธรรมะมีคุณธรรมมากอานิสงส์ก็มากด้วยเนี่ย ในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้เปล่งอุทานนี้ ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ ทานยังประโยชน์ให้สำเร็จได้แลแม้เมื่อของมีอยู่น้อย การให้ทานได้เป็นการดี ทานที่ให้ แม้ด้วยศรัทธาก็ให้ประโยชน์สำเร็จได้ ทานที่ให้แก่บุคคลผู้มีธรรมอันได้แล้ว ยิ่งเป็นการดี อันหนึ่งทานที่บุคคลเลือกให้ยิ่งเป็นการดี อันหนึ่งความสำรวมแม้ในสัตว์ทั้งหลายยิ่งเป็นการดี เทวดาองค์นี้มาชม การให้ทานด้วยแล้วก็อันนี้มาชมการรักษาศีลโยมการรักษาศีลศีลห้านะ การไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยการฆ่าด้วยการลักด้วยการทำลายของรักเขา ด้วยการโกหกให้เขาเสื่อมเสียประโยชน์นะหรือว่า ให้ความสบายใจแก่บุคคลรอบข้างโดยไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนี่ยนะ การสำรวมเนี่ย แต่ตรงนี้ท่านหมายเอาการสำรวม ในสัตว์คือการไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นการดีอานิสงส์เยอะมากกว่าการให้ทานโยมนะการรักษาศีลเนี่ย เดี๋ยวโยมก็ ค่อยๆฟังต่อไปนะ วันนี้อาจจะอธิบาย ยังไม่ละเอียดนักแล้วก็เวลาก็จวนจะหมดลงแล้วโยมเดี๋ยวอาตมาจะอ่านสูตรนี้ ให้โยมฟังให้จบเลยนะ บุคคลใดประพฤติเป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายอยู่ ไม่ทำบาปเพราะกลัวความติเตียนแห่งผู้อื่น บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นซึ่งเป็นผู้กลัว บาป แต่ไม่สรรเสริญบุคคลผู้กล้าในการทำบาปนั้น สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำบาปเพราะความกลัวบาปแท้จริง อันนี้ ก็สรรเสริญการ รักษาศีลโยมนะบุคคล บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยสรรเสริญบุคคลคือคนดีนะคนดีที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่กลัวแต่ว่าถ้าเราทำชั่วเนี่ย คนอื่นเขาก็จะตำหนิติเตียนเรา นี้เมื่อเรามาคิดได้อย่างนี้เราก็ไม่กล้าทำชั่วโยม สัตบุรุษเนี่ย จะไม่ทำบาปจะไม่ทำชั่วเพราะว่ากลัวบาปอย่างแท้จริงนะในลำดับนั้นแลเทวดาอื่นอีกได้กล่าวคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า คำของใครหนอแลเป็นสุภาษิตโอ้ เทวดาหลายองค์เนาะ แต่ละองค์ก็กล่าวคำดีๆทั้งนั้นเลยโยมมาดูว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า จะทรงตัดสินคำของใครว่าเป็นสุภาษิต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าคำของพวกท่านทั้งหมดเป็นสุภาษิตโดยปริยาย แต่ว่าพวกท่านจงฟังคำของเราบ้าง ดูซิว่าพระพุทธองค์จะทรงตรัสอย่างไร ก็ทานอันบัณฑิตสรรเสริญแล้วโดยส่วนมากโดยแท้ ก็จริงโยมนะบัณฑิตสรรเสริญทานนะ ก็แต่ธรรมบทคือนิพพาน และประเสริฐกว่าทานเพราะว่า สัพพุรุษทั้งหลายผู้มีปัญญาในกาลก่อนก็ดี ในกาลก่อนกว่าก็ดี บรรลุซึ่งนิพพานแล้วแท้จริง อันนี้พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ พระนิพพานนะการให้ทานก็เป็นการดีนะ ผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายก็สรรเสริญมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโยม แต่ธรรมบทคือพระนิพพานอันได้แก่อมตะธรรมธรรมที่เป็นความดับทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ย บัณฑิตทั้งหลายสัตบุรุษทั้งหลายผู้มีปัญญาในกาลก่อน ก่อนกว่านั้นก็ดีโยม ก่อนเล็กน้อยก่อนกว่านั้นก็ได้ บรรลุ ถึงซึ่งพระนิพพานแล้วเพราะว่าพระนิพพานนั้น จบเรียกว่าดับรอบซึ่งวัฏสงสารไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปโยมจึงประเสริฐ กว่าทานเรียกว่าจึงประเสริฐกว่าทานนะประเสริฐมากกว่าทานโยมเนาะเวลาหมดลงแล้วโยมอาตมามองดูเวลานะพระสูตรนี้ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะโยมนะว่าอานิสงส์การให้ทาน มีมากนะพระพุทธองค์ก็ทรงยอมรับ คือไม่คัดค้านคำของพวกเทวดาแต่พระองค์ทรง ชื่นชมพระนิพพานมากกว่าเพราะพระนิพพานนั้นเป็นความดับทุกข์อย่างแท้จริงสาธุสูตร สังยุตตนิกายสคาถวรรคเล่ม1ภาคที่1ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร